วงการนายหน้าเนี่ยเป็นวงการที่สามารถเข้าง่ายนะคะ แล้วก็ออกง่ายเหมือนกันค่ะสำหรับน้องๆนายหน้ารุ่นใหม่นะคะ ที่เพิ่งเริ่มต้นเข้ามาในสายอาชีพนี้ค่ะ จะทำยังไงให้เราอยู่รอดแล้วก็อยู่ได้ยาวนะคะ ลองฟังเทคนิคเล็กๆน้อยๆจากพี่สิกันนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ ที่เราต้องมีนะคะนั่นก็คือความอดทนค่ะ และต้องเป็นความอดทนที่สูงมากด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยค่ะ มือใหม่เข้ามาใช่ไหมคะ มันเป็นอะไรที่แบบใครก็สามารถโพสต์ทรัพย์ได้นะคะ หรือบางคนเห็นทรัพย์ในโซเชียลก็สามารถไปขอโคมาแล้วก็เอามาโพสต์ขายกันอะไรแบบนี้เกลื่อนเลยเยอะมากเลยนะคะ แต่ช่วงแรกอะค่ะ เรายังเป็นมือใหม่เนาะเรายังไม่มีตัวตน มันก็เลยทำให้หาลูกค้ายากมากนะคะ และตรงนี้แหละค่ะ พอเราหาลูกค้าไม่ได้ มันก็จะเกิดอาการท้อนะคะทำให้หลายๆคนเนี่ยค่ะ ก็ออกจากวงการนี้กันไปหลายคนแล้วนะคะ สิ่งต่อมาก็คือเราจะต้องพัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตลาดนะคะ หรือว่า feedback ต่างๆ ที่เราได้รับจากลูกค้ามาว่าแบบเออน้องต้องทำแบบนี้นะ แบบนี้นะ หรือว่าเออคำแนะนำจากรุ่นพี่นายหน้าค่ะ ตรงนี้เราก็สามารถนำกลับมาทบทวนพิจารณา แล้วก็กรองออกมาทำในสไตล์ของเราได้เลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของจรรยาบรรณนะคะ อันนี้คือสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ ซึ่งพี่สิจะให้ความสำคัญและซีเรียสมากๆนะคะสำหรับน้องๆนายหน้าของพี่นะคะ เพราะว่าอะไร เอ่อ เราจะต้องมีจรรยาบรรณทั้งต่อตัวเองแล้วก็ต่อลูกค้านะคะ เพราะการเป็นนายหน้าค่ะ บางทีนะคะ มันจะมีช่องโหว่ต่างๆเนี่ยค่ะ ล่อตาล่อใจเราอยู่นะคะ ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่แบบนายหน้าบางคนนะคะ เขาเห็นช่องโหว่แล้วเกิดเหตุการณ์ไม่น่ารักขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ พอสุดท้ายแล้วอะค่ะ ถ้าน้องๆทำแบบนี้นะ แล้วลูกค้ามารู้ภายหลังนะคะ มันก็จะทำให้เราอยู่ในวงการนี้ไม่ได้เลยนะคะ จบเลยนะคะ จากที่จะอยู่ได้ยาวก็คือแบบอาจจะอยู่ไม่ได้ไปตลอดเลย ไม่มีความเชื่อถือใดๆแล้วนะคะ ต้องคัดทรัพย์ที่ดีมาให้กับลูกค้าเท่านั้นนะคะ อย่างพี่สีเองถ้าทรัพย์ไม่ดีนะคะ พี่สีจะไม่เสนอขายลูกค้าเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเรานำมาเสนอขายแล้ว แล้วลูกค้าได้ทรัพย์ไปแล้วนะคะ พอมันมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันไม่คาดคิดต่างๆ เกิดขึ้นมาเนี่ยค่ะ มันจะเกิดผลเสียกับเราภายหลังนะคะ และนอกจากคัดทรัพย์ที่ดีมาให้ลูกค้าแล้วนะคะ เราก็จะต้องคัดลูกค้าที่ดีมาให้เจ้าของด้วยนะคะ เราเอ่อเป็นนายหน้าเนาะ เราเป็นตัวกลางนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าของเรานะคะ ก็คือทางผู้ซื้อและก็ผู้ขายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เราแค่คัดทรัพย์อย่างเดียว เราต้องคัดลูกค้ามาให้เจ้าของด้วยนะคะ คัดยังไงก็คือเราจะต้องมีความรู้ในส่วนของเรื่องเอกสารบ้างนะคะ statement บูโร เอ่อ เอกสารในการยื่นกู้ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเรามีความรู้ตรงนี้บ้างอะค่ะ มันจะทำให้การยื่นกู้อะค่ะง่ายมากขึ้นนะคะ ถ้าลูกค้ากู้ผ่านขึ้นมานะคะ เราก็ไม่ fail เจ้าของบ้านก็ไม่ fail ต่างฝ่ายต่าง happy ลูกค้าก็ได้บ้านไปนะคะ แล้วถ้าเราทำแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ เจ้าของ happy ที่เราหาลูกค้าให้เขาได้ หาลูกค้าที่ดีให้เขาได้อย่างเงี้ยค่ะ ครั้งหน้าและครั้งต่อๆไปเนี้ยค่ะ เขาก็จะ เอาทรัพย์มาฝากขายกับเราอีกไปเรื่อยๆนะคะมันก็จะทำให้น้องๆอะค่ะอยู่ในวงการนี้ได้ยาวๆนะคะ